ตอนนี้สังเกตได้นะครับก็คือสีแก๊สกับสี น้ำมันเนี่ยมันจะแยกกันชัดเจนนะครับสีน้ำมันเนี่ยจะเริ่มเห็นเป็นสีส้มเห็นไหมครับจะพึบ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 ขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มเบาแก๊สให้ดูนะครับ เบาแก๊สครับ
สวัสดีครับอันนี้ก็มาทดสอบเทสระบบเตานะครับก่อนจัดส่ง อันนี้นะครับเป็น หัวท่อแก๊สนะครับที่ ทำขึ้นใหม่ แล้วก็เจาะรูไปให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ลงไปแบบนี้นะหมุนลงไปแบบนี้นะครับหมุนลงไปแค่พอตึงมือนะมันหมุนสุดแล้วนะครับถ้าเราไปหมุนแน่นเนี่ยเวลามันร้อนนะครับ หรือว่าน้ำมันมันลงไปเนี่ยมันก็จะแน่นนะครับให้หมุนกลับมาเล็กน้อยนะแบบนี้ นะหมุนแน่นแล้วก็หมุนกลับมาเล็กน้อยนะครับนี่แค่นี้ก็พอแล้วนะครับ โอเคต่อไปนะครับมาเช็คพัดลมนะเช็คพัดลมนะลองทดสอบนะเปิดพัดลมดูนะครับ อะแดปเตอร์ตัวนี้มันเป็นอะแดปเตอร์ตัวเก่านะครับเดี๋ยวผมให้ตัวใหม่ไปนี่ครับ ให้พัดลมมันหมุนแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็เป็นการต่อแก๊สนะครับก็คือ ต่อจากวาล์วแรงดันสูงนะครับมาที่วาล์วแก๊สตัวนี้นะครับแล้วก็ขันให้แน่นโอเคแค่นี้นะครับ ต่อไปเป็นขั้นตอนของการจุดไฟนะจุดไฟก็ไม่ยากนะเปิดแก๊ส นะเปิดแก๊สเรียบร้อยพัดลมใช้งานได้นะครับก็ เปิดวาล์วแก๊สเข้ามาแบบนี้ครับ แล้วก็จุดไฟนะครับนี่ ยิงไปที่หัวนะครับเดี๋ยวมันก็จะลุกขึ้นมาเอง โอเคครับหลังจากนั้นนะครับเราก็จะค่อยๆเติมแก๊สนะครับเติมแก๊สเข้าไปในห้องเผาไหม้ นะแล้วก็เปิดพัดลมนะเปิดพัดลมปึ๊บ นะแค่รอพอพัดลมมันหมุนเห็นไหมครับ นี่ครับนะ เติมแก๊สไปแบบนี้นะไม่ต้องกลัวนะครับ นะเปลืองแป๊บเดียวนะเปลืองแป๊บเดียว อันนี้นะครับเป็นระบบแก๊สครับพี่ นี่เห็นไหมครับ อันนี้คือจุดแก๊สนะก้นเตาเนี่ยไม่มีน้ำมันนะครับเพราะว่าน้ำมันผมยังไม่ได้เปิดลงไป อันนี้ผมคว่ำเทน้ำมันในท่อออกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปมาดูกันนะครับว่าเราจะทำยังไงกันต่อ ขอตั้งไว้ก่อนนะครับ โอเค อันนี้เป็นจุดด้วยแก๊สนะครับถ้ามีภาชนะก็วางได้เลยนะครับวางได้เลยทีนี้นะครับเดี๋ยวทดสอบโดยการใช้น้ำมันนะครับเปิดน้ำมันลงไปในห้องเผาไหม้ นี่ครับ ค่อยๆเปิดลงไปนะ เปิดลงไปแล้ว สังเกตสีเปลวไฟในตอนนี้ให้ดีนะครับสีเปลวไฟในตอนนี้ เดี๋ยวรอน้ำมันมันลงไปสักครู่นะครับน้ำมันเนี่ยมันจะต้องเต็มตรงนี้นะครับแล้วก็ล้นเข้ามา ก็จะใช้เวลาในท่อ ตรงนี้สักเล็กน้อยนะครับ เห็นไหมครับเริ่มสังเกตได้ว่าน้ำมันเนี่ยเริ่มเปลี่ยนสี สีไฟเนี่ยเริ่มเปลี่ยนสีเพราะว่าน้ำมันนะครับมันลงไปเติม เห็นไหมครับจะเริ่มมีสี ส้มปะปนเข้ามา ไหนไม่เอ่ย ต้องคอยดูนะไม่ต้องรีบมากนะค่อยๆไป น้ำมันมันจะ ถ้ามันยังไม่ค่อยร้อนเนี่ยมันจะค่อยๆไหลลงไปนะครับเดี๋ยวพอมันเริ่มร้อนนะครับอุณหภูมิของท่อมันร้อนนะครับมันก็จะไหลได้ดียิ่งขึ้นนะครับเดี๋ยวนี้ผมปิดไปก่อน น้ำมันมันค่อยๆไหลไปนะครับค่อยๆไหลไป ถ้าเป็นน้ำมันพืชเนี่ยก็จะแนะนำเป็นน้ำมันพืชที่มันไม่มีพวก น้ำนะครับพวกน้ำผสมหมายความว่าพวก น้ำมันที่ได้จากการทอดหนังไก่ทอดไก่อะไรแบบนี้ครับบางทีเนี่ยมันอาจจะมีน้ำที่เราชุบแป้งทอดนะครับผสมอยู่บ้าง อันนั้นก็อาจจะเป็นอันตรายได้ครับก็คือ เม็ดน้ำเนี่ยมันก็จะกระเด็นนะครับเหมือนหลักการที่ผมเคยทดลองให้ดูก็คือตอนที่น้ำเนี่ยลงเข้าไปในเตาร้อนๆนะครับมันก็จะ เป๊ะปะเป๊ะปะเป๊ะปะนะครับ อันนั้นก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับแต่ถามว่าใช้งานได้ไหมได้ครับ แต่ว่าพื้นเนี่ยจะเปิดหมดเลยนะเพราะว่าน้ำกับน้ำมันมันเจอกัน นะ ทีเนี้ยถ้าเราต้องการเร่งนะครับก็คือเราสามารถเติมอากาศกับเติมแก๊สเข้าไปได้อีกนะครับเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะครับเติมแก๊สเข้าไปเปิดแก๊สไปเลย แล้วก็เร่งเข้าไป เห็นไหมครับ แต่ต้องเติมให้ balance กันนะ ต้องค่อยๆเติมให้ balance กัน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อันนี้นะผมปรับ เห็นไหมครับจากเปลวไฟที่พุบพุบพุบเมื่อกี้นะครับเราเติมแก๊สเข้าไป แล้วก็เติม น้ำมัน ลงไป เปิดพัดลมนะครับให้มันสมบูรณ์กันเขาเรียกอะไรครับให้มันสมดุลกันนะครับ ถ้าพัดลมแรงเกินไปนะครับแก๊สออกมา น้อยนะครับมันก็ดับนะครับเราก็ต้องมาจุดใหม่นะเสียเวลาจุดใหม่อีก เดี๋ยวลองให้ดูนะครับว่าน้ำมันเนี่ยมันจะ ลุกไหม้ ด้วยตนเองได้ตอนประมาณกี่นาทีนะครับ อันนี้ผมปิดน้ำมันแล้วนะปิดน้ำมันแล้วนะครับไม่ได้เปิดลงไปนะเปิดไปแค่หนึ่งท่อนะครับ ก็คือเต็มจนเกือบล้นเนี่ยนะครับแล้วก็หยุดปิดเลยนะครับเดี๋ยวน้ำมันมันก็ค่อยๆร้อนไหลลงไปเอง นะครับจะสังเกตได้เมื่อน้ำมันมันเริ่มร้อนเนี่ยก็จะเป็นเม็ดสะเก็ดสะเก็ดนะครับปลิวขึ้นลุกขึ้นแบบนี้นะครับ
ก็มีหลายๆท่านนะครับเริ่ม สนใจเป็นเตาน้ำมัน2ระบบแบบนี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ เมื่อน้ำมันมันเริ่มติดไฟเนี่ยมันก็จะเห็นไหมครับนั่น เป็นสะเก็ดเปลวไฟขึ้นมาแบบนั้นนะครับ นี่ครับ จะสังเกตได้ว่าในภายในตัวเตาเราเนี่ยมันไม่มีพวกเศษเขม่าหรือว่า ทิชชู่นะครับที่เราใส่ไปจุดตอนแรกนะครับเพราะว่าเราจุดด้วยระบบแก๊สนะมันก็ ค่อนข้างที่จะ โล่งแล้วก็สะอาดนะครับ แต่ตอนสุดท้ายเนี่ยจะบอกได้เลยก็คือมันก็อาจจะมีเขม่าอยู่บ้างนะครับเป็นเขม่าจากน้ำมันเนี่ยพวกตะกอนหนักเนี่ยก็จะตกรวมอยู่นะแต่ก็สามารถทำความสะอาดได้ง่ายนะครับ ง่ายกว่าทิชชู่เยอะครับ เริ่มติดไฟละนะครับเริ่มติดไฟละ พอเราเห็นเริ่มเป็นสีเปลวไฟแบบนี้นะครับเริ่มเป็นสีเปลวไฟแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเริ่มเบาพัดลมนะ ผิดหยุดนะครับเราจะเริ่มเบา แก๊สนะครับเริ่มเบาแก๊สเดี๋ยวผมจะเบาให้ดูนะครับอันนี้เห็นไหมเอ่ย นี่ครับประมาณนี้นะผมจะเริ่มเบาแก๊สนะค่อยๆค่อยๆปล่อยแก๊สลงไปน้อยลงครับ ก็ปล่อยแก๊สลงไปน้อยลง นี่ครับ แล้วก็คอยสังเกตดูนะครับถ้าแบบ สีเปลวไฟมันยัง ไม่ขึ้นสีส้มเนี่ย ก็ต้องเลี้ยงแก๊สไปก่อนนะครับในช่วงระยะหนึ่ง นะครับแต่ถ้ามันขึ้นมาเป็นสีส้มบนสีฟ้าแทนแก๊สแล้วเนี่ยสามารถปิดแก๊สได้เลยครับหลักการง่ายๆดังนี้นะครับไม่ยาก หรือว่าเราจะเติมอากาศเข้าไปเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับ เมื่อมันร้อนเนี่ย อันนี้ผมก็ค่อยเติมอากาศเข้าไปนะครับ ถ้าใครทำสีเปลวไฟสีน้ำมันได้แบบนี้นะครับโดยที่ไม่ใช้แก๊สนี่ก็ถือว่าสุดยอดเลยนะครับสุดยอดเลย ความแรงพอได้เลยครับเป็นสี ฟ้าขาวนะครับอันนี้ขนาดสีของแก๊สนะครับก็จะประมาณ สีออกน้ำเงินขาวนะครับสีฟ้าสีขาวนะครับปนกัน ตอนนี้สังเกตได้นะครับก็คือสีแก๊สกับสี น้ำมันเนี่ยมันจะแยกกันชัดเจนนะครับสีน้ำมันเนี่ยจะเริ่มเห็นเป็นสีส้มเห็นไหมครับจะพึบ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 ขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มเบาแก๊สให้ดูนะครับ เบาแก๊สครับ เบาแก๊ส นี่ครับเริ่มเบาแก๊สให้ดู นะครับ เห็นไหมครับน้ำมันมันก็เริ่มติดตัวแล้ว ครับน้ำมันเริ่มติดตัวแล้วเห็นไหมครับเริ่มเป็นไฟสีส้มๆเห็นไหมครับเราสามารถเติมอากาศเข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับ อันนี้ผมเร่งแค่นะเร่งพัดลมอย่างเดียวนะครับเห็นไหมครับเร่งพัดลมมันเกือบสุดละนี่ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวต่อไปผมจะค่อยๆปิดแก๊สนะครับ ค่อยๆปิดแก๊ส เห็นไหมครับสีมันจะเริ่มชัดขึ้นนะครับสีน้ำมันจะเริ่มชัดขึ้นอ่ะผมปิดเรียบร้อยนะครับเนี่ยปิดเรียบร้อย ทางที่ดีนะครับ ถ้าเราเช็คแล้วว่าน้ำมันเนี่ยมันติดไฟเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราควรที่จะไปปิดวาล์วถังแก๊สใหญ่นะครับปิดวาล์วถังแก๊สใหญ่แล้วก็ มาเปิดวาล์วนี้นะเพื่อเดนแก๊สที่อยู่ในสายเนี่ยออกไปนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่คือ สีของน้ำมันนะครับต่อไปเดี๋ยวผมมาปิดให้ดูนะครับปิดวาล์วแก๊ส ปิด ปิดปิดปิด นะปิดเรียบร้อยนะครับปิดเรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็จะมาไล่วาล์วลมนะครับวาล์วแก๊สตัวนี้นะครับเปิดแก๊สเข้าไปนะคอยดูข้อแตกต่างนะครับเวลาเราเปิดเข้าไป นะเห็นไหมครับมันจะเป็นสีฟ้าขึ้นมาเห็นไหมครับ นี่ เปิดไปจนมันหมดนะครับเปิดไปจนแก๊สหมดในสายนะเปิดไปจนแก๊สหมดในสาย หลังจากนั้นแล้วก็นะปิดกัน นะปิดกันไว้ โอเคประมาณนี้ครับประมาณนี้ จุดเตาไม่นานนะครับจุดเตาไม่นานถ้าเข้าใจระบบนะครับ เข้าใจระบบมันก็จะง่ายแล้วก็ไวขึ้นนะครับ แล้วต่อไปผมเบาพัดลมให้ดูนะเบาพัดลมให้ดู นี่ เห็นไหมครับ น้ำมันลุกด้วยตนเองเป็นแบบนี้เห็นไหมครับน้ำมันลุกด้วยตนเองส่วนฝั่งนี้นะครับที่เห็นทางฝั่งขวามือเราเนี่ยมันยังไม่ค่อยขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าน้ำมันเนี่ยมันมา เทมารวมอยู่ฝั่งนี้ก็คือพื้นลาดเอียงมาอยู่ฝั่งนี้ซะส่วนใหญ่นะครับฝั่งนี้เลยยังไม่มีนะครับ ดังนั้นเราก็จะต้องเติมน้ำมันลงไปในห้องเผาไหม้ นะเติมน้ำมันลงไปในห้องเผาไหม้ปุ๊บ เดี๋ยวคอยดูนะครับน้ำมันเนี่ยมันจะไหลออกมา เห็นไหมครับรูเล็กๆด้านซ้ายมือที่ผมชี้อยู่เนี่ยมันก็จะ ปล่อยน้ำมันลงมาครับเห็นไหมครับเมื่อน้ำมันเข้ามาเนี่ยมันจะค่อยๆเป็นเม็ดสะเก็ดเป๊ะๆๆๆแบบนี้ นี่ เราจะใส่น้ำมันเนี่ยครับสูงจากพื้นเนี่ยขึ้นมานะโดยกะประมาณเนี่ยประมาณเซนหนึ่งนะครับหรือว่าไม่เอาทางที่ดีเนี่ยก็คือจะไม่เกินขอบเกลียวที่ผมได้ทำไว้นะครับเกลียวตัวรองรับเนี่ย ตัวรองรับท่อเนี่ย นะไม่เกินนั้นนะครับ ทีนี้นะครับเราใส่น้ำมันลงมาละ เราเติมน้ำมันลงมาละเดี๋ยวผมเบาหน่อยเดี๋ยวมันล้นนะท่อมัน ต่อไปนะครับจะเติมอากาศเข้าไปนะ นี่ครับ เห็นไหมครับ ก็น้ำมันที่เติมลงไปใหม่นะครับก็รอมันเผาไหม้สักเล็กน้อยนะครับสักครู่หนึ่ง ไฟมันก็จะเริ่มค่อยๆขึ้นมานะครับค่อยๆขึ้นมา ค่อยๆดันขึ้นมาเรื่อยๆ ตามปริมาณน้ำมันนะครับตามปริมาณน้ำมันตามแรงลมที่เราเปิดเข้าไป เดี๋ยวผมขออนุญาตวางสักแป๊บนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะเบาพัดลมให้ดูนะครับเวลาล่อไฟเนี่ยเทคนิคง่ายๆคือ เราเบาแก๊สครับเบาพัดลมเบาพัดลมให้น้ำมันหรือว่าให้เปลวไฟเนี่ยมันลอยพ้นนะครับลอยลอยลอยก่อนหลังจากนั้นนะค่อยๆเติมอากาศเข้าไปเที่ยวนึงนะนี่ครับ มันก็จะดันกันขึ้นมาดันขึ้นมา ผมค่อยๆเติมอากาศเข้าไปนะครับเติมน้ำมันลงไปนะครับ บางทีพัดลมอาจจะไม่ต้องเปิดจนแรงมากนะครับแรงเกินไปก็ ทำให้ ระบบเผาไหม้นะครับมันดันน้ำมันออกจนมากเกินไปนะครับ ผมปิดไว้สักหน่อย ก็ประมาณนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับการเติมน้ำมันลงไปในห้องเผาไหม้ด้วย โอเคฝากวิธีการจุดไฟไว้ประมาณนี้ก่อนครับ